มาเพิ่มแล้วค่ะ ต้องรีบจัดนะคะลูกค้าตัวนี้นะจะเป็นทอมือผมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ สีไฮไลท์คือสีสวยมากนะคะลูกค้าคือมันดีมากผมเนี่ยนะคะใส่เบื่อค่ะหวีได้หนีบตรงได้ทำทรงได้หมดเลยม้วนลอนได้ ตัวนี้เนี่ยตามแบบนะคะลูกค้าทอไรผมรอบเลยนะ ชอบไรผมเยอะไรผมน้อยแจ้งได้ค่ะ ความยาวตัวนี้นะจะอยู่ที่ สิบหก นิ้วค่ะกำลังสวยเลยนะคะจะปล่อยแสกซ้ายแสกขวาได้ให้แสกด้านไหนได้นะคะจะเป็นทอครึ่งศีรษะแบบนี้เลยค่ะ คือมันเนียนมากนะคะเวลาใส่ก็คือตัดลูกไม้ชิดไปเลยนะ จะติดเทปได้ติดกาวได้หรือว่าเอ๊ะสวมปกติได้ไหมได้ค่ะ สีสวยๆแบบนี้ต้องรีบจัดค่ะนี่นะคะลูกค้าคือผมสวยสีสวยอะเอาจริงนะคะแต่ถ้าใครว่าชอบเอ๊ะสไตล์แบบสไลด์สไลด์สั้นขึ้นมานิดนึงค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะลูกค้าให้แสกซ้ายแสกขวาได้หมดนะ อย่างตัวนี้เนี่ยตามแบบค่ะ ความยาวจะอยู่ที่ สิบสี่ นิ้วนะคะ ลูกค้าใครชอบหัวไหนนะลูกค้าเลือกเลยราคาค่ะเท่ากันนะ จะแสกข้างหัวคิ้วแบบนี้ได้ จะเอายกโคนได้แบนเรียบได้แจ้งได้ค่ะ เรามีพร้อมส่งจ้านี่นะสีคือสวยบอกเลย ใครสนใจรับตอนนี้นะคะ ลูกค้ามีพร้อมส่งนะ ปกติค่ะขายอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ รับวันนี้จัดไปเลยนะ เหลือเพียงแค่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ มันเป็นทอครึ่งศีรษะรุ่นสลิม ซี ทู ใส่เบาสบายแน่นอนนะคะ ลูกค้าจะทำทรงไหนคือทำได้หมด อันนี้คือข้อดีเลยคือเนียนมากนะคะ